ท่ามกลางธรรมชาติที่งดงามและสงบเงียบ นางมโนราปรากฏตัวขึ้นในท่ามกลางความเขียวขจีของป่าใหญ่ เธอยืนสง่างาม ราวกับเป็นส่วนหนึ่งของโลกธรรมชาติที่สมบูรณ์ ความงามที่เปล่งประกายจากดวงตาของเธอ สะท้อนถึงความสมดุลระหว่างภายนอกและภายใน และเธอก็เป็นตัวแทนของความยิ่งใหญ่ในวรรณคดีไทย ในขณะเดียวกัน ความสง่างามของเธอไม่ใช่แค่เรื่องรูปลักษณ์ แต่มันคือการสื่อถึงพลังแห่งศิลปะและจิตใจที่บริสุทธิ์ แต่ในความงามนั้น ซ่อนอยู่พลังที่ยิ่งใหญ่ นางมโนราไม่เพียงแค่สวยงาม เธอเต็มไปด้วยความแข็งแกร่งจากภายใน ในขณะที่ธรรมชาติรอบตัวเธอสงบ เธอกลับยืนอยู่บนยอดเขาหรือกลางสนามรบ มั่นคงและเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น พลังที่มาจากใจทำให้เธอสามารถเผชิญหน้ากับอุปสรรคในชีวิตได้ แม้แต่ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก นางมโนรายังคงยืนหยัด เปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่อสิ่งที่รัก แต่ในขณะเดียวกัน นางมโนรายังแสดงให้เห็นถึงความรักที่ไม่มีขีดจำกัด เมื่อเธอยิ้ม ทุกสิ่งรอบตัวก็ส่องสว่างขึ้น ท่าทางอ่อนโยนของเธอสะท้อนถึงจิตใจที่บริสุทธิ์ พร้อมที่จะช่วยเหลือและปกป้องผู้คนที่ต้องการความช่วยเหลือ นางมโนราไม่เพียงแค่สวยภายนอก แต่เธอเป็นผู้ที่นำความอบอุ่น และความเมตตาให้กับทุกคนที่เธอพบเจอ และแม้จะผ่านไปหลายปี การเดินทางของนางมโนรายังคงไม่หยุดนิ่ง เธอยังคงเดินทางต่อไป สู่เส้นทางที่เต็มไปด้วยความงาม ความรัก และพลังที่ไม่มีที่สิ้นสุด ในทุกย่างก้าวของเธอ นางมโนรายังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ สะท้อนถึงความสำคัญของความงามที่แท้จริง และแม้ว่าการเดินทางจะยาวนาน แต่จิตใจของนางยังคงมั่นคง เต็มไปด้วยพลังและความรักที่ไม่มีวันเสื่อมคลาย